4525ฮะ ขอชะลอมาแล้ว ตรงนี้จุดตัดถนนศรีอยุธยานะครับผม ออกสัญญาณไฟหลวงจิรดานะฮะ ก็จะมีขบวนรถไฟออกจากกรุงเทพนะฮะ ก็ไปดูกันว่าเป็นพอเปล่าหรือเปล่านะฮะ ก็มี รถจักรเปล่านะฮะจอดรอ และสัญญาณไฟเขียวแล้วนะครับผมผ่าน จุดตัดถนนศรีอยุธยานะครับผม ควันพวยพุ่งมาก รถจักรฮิตาชินะครับผม ก็มารอทางที่ ป้ายหยุดรถไฟโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับผม ติดกับสถานี รถไฟหลวงจิตรลดานะฮะ เป็นพอเปล่านะครับผมส่งทางย่านพหลโยธิน ก็จะมาทำขบวนในช่วงเย็นอีกทีนะฮะ ก็ได้สัญญาณผ่านจุดตัดนะครับผม ผ่านสถานีสามเสนผ่านสถานีชุมทางบางซื่อนะฮะ ตรงป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามาธิบดีในช่วงเช้ากับช่วงเย็นนี้ก็ จะค่อนข้างครึกครื้นนะครับผมเพราะว่า คนที่เดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพจะใช้ เดินทางกับที่สถานีนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะสถานีนี้จะจอดแค่รถ ชานเมืองนะครับผมที่ รับส่งสำหรับเหมือนไงเป็นรถเรียกอะไรไง เชิงสังคมนะครับเผื่อเหมือนกับประมาณว่า อำนวยความสะดวกให้คนที่เดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพนะฮะ ถ้าเกิดอนาคตบางซื่อเปิดนะครับผมก็จะมีขบวนพวกนี้แหละที่วิ่งอยู่นะฮะ เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ขบวนรถที่จะวิ่งผ่านป้ายหยุดรถไฟโรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะเป็นขบวนรถเร็วที่172สุไหงโกลกไปทางสถานีรถไฟกรุงเทพนะฮะ ผ่านจุดนี้ไปก็จะเข้าสู่สถานีปลายทางกรุงเทพแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้เที่ยง9 นาทีนะครับผม4525ฮะ ตรงนั้นก็เป็นป้ายหยุดรถไฟไม่ใช่ ป้ายหยุดรถไฟยมราชนะครับผม แต่เราต้องผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยาก่อนแล้วก็ไปจุดตัดทางรถไฟยมราชนะฮะ ขบวน207นะครับผม กรุงเทพไปทางนครสวรรค์ ก็จะเข้าจอดที่ป้ายหยุดรถไฟโรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะ ตอนนี้ก็ได้สัญญาณไฟเขียวนะครับผม ให้ผ่านจุดตัดทางรถไฟได้นะครับ สถานีต่อไปจอดสามเสนนะครับผม บางซื่อนะฮะ ก็เป็นขบวนรถธรรมดาสายเหนือ1ขบวนนะครับผม ก็บ่าย 2:19 นาที ออกจากป้ายหยุดรถไฟโรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะ ก็เป็นขบวนรถที่วิ่งเข้าสถานีรถไฟกรุงเทพนะทุกคนนะ รถจักรเป็นฮิตาชินะฮะ หมายเลขนะครับผม 4520 202นะฮะพิษณุโลกปลายทางกรุงเทพ ก็วิ่งผ่านป้ายหยุดรถไฟโรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะ มาสักทีนะครับผมขบวนรถด่วนพิเศษที่31นะฮะ ทักษิณารัถย์ กรุงเทพไปทางสถานีหาดใหญ่นะครับผม ก็วิ่งผ่านป้ายหยุดรถไฟโรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะ ดูเหมือนจะจอดรอสัญญาณไฟนะฮะ พอชะลอมาแล้ว5201นะครับผม สถานีต่อไปจอดสามเสนแล้วก็บางซื่อนะครับ แน่นอนนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลก็ต้อง มีควันนะเป็นธรรมดา ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบไปที่ขบวนนี้นะฮะที่ป้ายรถไฟโรงพยาบาลรามาธิบดีทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยากให้ไปถ่ายที่ไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะฮะ